ยำปูร้านนี้เป็นร้านยำปูในตำนาน เปิดมากว่า ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว กินมาตั้งแต่เด็กนะคะ อร่อยมาก อืมอร่อย แต่แต่นี่นะคะวันนี้ มีหนุ่มน้อยมารับเลม่าถึงบ้านเลยอะ มาวินมาพาเลม่าไปเที่ยวพัทยานะคะวันนี้ มาวินบอกว่าจะชวนเลม่าไปกินยำปู อุ้ยดีจังเลย
กี่พักมาใช่
แม่ก็อยากกินมากนะคะสำหรับยำปูร้านนี้เป็นร้านยำปูในตำนาน เปิดมากว่า ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว กินมาตั้งแต่เด็กนะคะ อร่อยมาก ใช่ไหมคะ อ๋อ
ตอนเนี้ยนะ
ดูเด็ก
เอ๊ะนี่คืออะไร
ไป
เด็กๆบอกว่าเด็กๆก็ไปกินไก่ย่างนะคะ เพราะว่าไก่ย่างที่นั่นก็อร่อยมาก
ไปที่นี่ก่อน
ที่ไหนก็ไม่เหมือนร้านนี้
ตลาดก่อน
เราถึงต้องขับรถสองชั่วโมงเพื่อไปกินที่ร้านยำปู
อ๋อ
แอลแอนด์บี
ร้านเปิด
นะคะไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
ไอ้ร้าน
นี่เข้าซอยมาแล้วนะคะ หน้าปากซอยเป็นชาชีสนี่ นี่ร้านในตำนานมาแล้วอยากกินมากเลย
ไม่ได้เยอะมาก
อุ้ยดีใจคนยังไม่เยอะมาก ถ้าเรามาตอนเย็นวันนี้พี่เฟิร์สอด
แล้วก็แล้วก็นิดนึงแหละ
อืม
ภาพที่ยาวใช่ไหม
คุณยายอยู่ไหมเลยมา
มีคุณยายไหม
ไปจับตรงเมื่อกี้ดีกว่านะ คุณยาย แอล แอนด์ บี มาแล้วชื่อร้านยำปู เป็นไงรสชาติไก่เหมือนเดิมไหม อร่อยไหม
อ่ะพี่เริ่มต้นตามมาดาม
อืมพี่เป๊กไม่พูดเลยนะคะ
เดี๋ยวผมบอก
หิวมาก อร่อยมาก เดี๋ยวรอยำปูอีกอย่าง เดี๋ยวแม่แม่จะกินไก่กันนะ เดี๋ยวแม่ไม่สนใจ เดี๋ยวเราจะ กินไก่มา อืม อร่อยมาก นัวมากนะคะสำหรับไก่ อือหือ The best ให้เป็นไก่ย่างอันดับหนึ่ง คือถ้ามาตอนเย็นนี่คือไม่มีที่นั่งแล้ว กินไปกี่ไม้แล้วคะ
ถาม
เด็ดนะ ร้านนี้อะไรอ่ะ
ยำปลาหมึก
อร่อยไหม อืม มียำปลาหมึกด้วย อร่อยมาก มาแล้วยำปูในตำนาน อืม นี่สองชั่วโมงเพื่อสิ่งนี้นะคะ
ยำปูสามชั่วโมงตอนวันนี้
สามชั่วโมงนะคะ ยำปูวันนี้พอรถติดมาก มาวันสงกรานต์นะจ๊ะ นี่ดูหน้าคนอยากกิน คนนี้ไงอุตส่าห์ขับรถพามา คนนี้ก็มาด้วย วันนี้ไม่สี่สิบจานห้ามกลับบ้านนะคะ เพื่อให้คุ้มค่าน้ำมันรถ น่ากินไหมลูก เดี๋ยวเราจะมาชิมยำปูกันนะคะ เด็ดเหมือนเดิมไหมพี่
ใช้ได้เลยครับ
อร่อยนะ มาเดี๋ยวจะชิมยำปูนะคะ
อืม
ว่าเป็นยังไง
วันนี้โอเคอยู่ไงไม่ลุย
แล้วน้ำอ่ะ น้ำซอสเป็นไง
โอเค
ต้องเอาจุ่มน้ำยำหน่อยนะพี่เฟิร์ส เนื้อข้างบนน่ะ หรือไม่ก็กินข้างล่างก่อนที่มันแช่น้ำยำอยู่ นี่ มาแล้วนะคะ ยำปูนี่ ในตำนาน ขอพระเจ้าชำระอาหารให้กับเราให้ท้องไม่เสีย ให้ไม่มีพยาธิพระนามพระเยซูเอเมน ค่ะ อือหือ อืม อร่อย นี่นี่นี่ อร่อยมาก นัว แซ่บ เผ็ดกำลังดี นี่เป็นยำหอยนางรมนะคะ อือหือ น่ากินมาก นี่นะคะ อันนี้เป็นยำปลาหมึก ที่เมื่อกี้กินหมดไปแล้ว สั่งมาใหม่อีกจานแล้ว หมดไวมาก อืม สองหนุ่ม สองหนุ่มเหมือนมากินแข่งชิงแชมเปี้ยนอะ ไก่ยี่สิบไม้แล้วอะ
เหมือนชวนกันมากินสองคนอ่ะ
ยอดค่ะ ใช่ เหมือนกินกันอยู่สองคน กินกันไวมาก เอ้ยน่าเดี๋ยวตกเก้าอี้ลูก ไม่เอา ไม่เอา
ตัวอะไรแม่ดูสิ
crab
ไอ้คือตัวอะไรลูก
crab
ไอ้คือตัวอะไร
crab มันคือ crab
ไอ้คือตัวอะไร
นี่ปู crab ไง crab เนี่ย ปูตอืม อร่อย มันแบบหวานเนื้อปู เนื้อปูมันสดมาก แล้วก็น้ำยำเขาไม่เหมือนที่ไหนเลย น้ำยำเขานัวมาก มันแบบชุ่มฉ่ำปลาร้าหอม ปลาร้าไม่เหม็นเลย คือแม่ถามพี่เฟิร์สอะว่าปกติกินไหม พี่เฟิร์สปกติไม่กินอะ แล้วนี่แบบ แสดงว่าพี่เฟิร์สต้องชอบมาก เพราะว่าขับมาจากกรุงเทพเลยอะ คือมันอร่อยมากจริงๆ เนื้อปูมันสดหวาน กินมาเป็นร้อยครั้งแล้ว ไม่เคยท้องเสียเลย คือถ้ามาพัทยายังไงก็ต้องมากินที่นี่ ร้านโปรดค่ะ เดี๋ยวเลม่าเป็นหนุ่มหน่อยก็จะพาเลม่ามากิน เลม่าชอบ แล้วพี่เบงนะ เดี๋ยวเลม่าโตแล้วให้เลม่ากินด้วย ทำไงอ่ะ
อืมนั่นแหละ
มาทำอะไรดู
ต้องกัด
ดูเลยมาทำอะไร
แม่ทำอะไรลูก
ดูรสชาติ ทำอะไรไม่ได้
ให้ให้พี่กัด
ทำอะไรไม่ได้
เหนียวแม่เขา อ่านเนี่ยซ่า
ผัก ผักตอนหมดเหรอ ถ่ายจะสร้างไงนะดูดิ
ไก่ไก่ยังมีอยู่ปะ
นี่ไง
อ่ะดูสภาพนะคะที่กินเข้าไปค่ะ กี่จาน นี่คือปูกี่ตัว
ไก่กี่ไม้วันนี้
อ่ะ
ห้าสิบป่ะ
สี่ห้าสิบห้า
ห้าห้า
ไก่ ห้าสิบห้าไม้เท่ากับว่ามีไก่เสียชีวิตห้าสิบห้าตัวใช่ปะ
ทำลายสถิติรอบที่แล้ว
เออทำลายสถิติถ้ามารอบหน้าก็ร้อยห้าสิบไม้ไปเลย ไปกินกันเยอะมากแล้วก็ปูยำปูน่าจะประมาณประมาณสี่ห้าจาน
สาม
ยำแล้วก็
สี่
ยำปลาหมึกอีก แล้วก็ ยำหอยนางรมอีก กินเยอะมากอ่ะ
เออมันรู้สึกมันไม่ค่อยเยอะ
อิ่มมาก
ชอบกันหวาน
สัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ยายเหม็นนะ
ไม่เหม็น
จ้ะ
หอมไก่
เดี๋ยวขอถามว่าทำไมลงพุงคะ
ใช่
ลงพุงมากเลยอ่ะ
บอกแล้วบอกแล้วกินแล้วอืมเวลาเตือนเราไม่เชื่อค่ะ
ค่ะ
อ่า
ก็อร่อยมากนะคะกี่ปีนะคะคุณแม่เปิดมากี่ปีนะ
เปิดเปิดจริงๆประมาณมาสักยี่สิบปีเนาะตรงนี้มันสิบปีกว่าเหมือนว่าเราก็อาศัยขาประจำเหมือนว่าเรา
ยี่สิบปี ก่อนหน้านี้เหมือนแม่อยู่อีกที่หนึ่งแม่จำได้
เอ่อซอยพญาแลน
ใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่แต่ถ้าซอยพญาแลนนี่จะจะดังเฉพาะเรื่องส้มตำ
ค่ะ
แล้วจะมายำปูก็มาตอนมาอยู่ตรงนี้ก็เลยมีขาประจำเลย
อ๋อ
ก็อยู่ได้ แต่มีลูกค้าน่ารักแบบแนทเนี่ยได้มาตลอดน้องแนทได้มาก็กินเลย
ใช่จะบอกว่าร้านเนี้ยนะดังมาก
เรา แต่เราลงพุงนะเนี่ยเรามีลงพุงเยอะเลยอ่ะ
ลงพุงมากคือตอนแรกมานี่พุงฟีบเลยนะ
คนตัวเล็กเออมารอบนี้รอบนี้
กินเข้าไปนี่พุงป่องเลย
ไม่มารอบนี้เพิ่งเห็นเพิ่งออกเยอะเลย
เยอะเลยใช่ไหมคะได้กินเยอะด้วยแหละเมื่อกี้นะกินไก่เกือบสิบไม้อะ
ใช่
ไก่สิบไม้ได้
น่ารักเป็นเป็นอะไรที่น่ารักคุณแม่น้องอะไรก็น่ารักแต่วันนี้ไม่
และในแม่เขาอยากเล่นด้วย
ไม่ได้เล่นกับหลานเลยแต่แต่ได้หอมขาแล้วหอมขาน้องแล้วก็เหมือนเขาก็แต่ว่าหน้า
อ่า
คือถึงเขาไม่ยิ้มแต่ก็รู้ว่าเขาเขาอยากเล่นกับเราแต่เขาเอาคันเล็ก
เออเขาเอารถให
เขาอัน้คันเล็กให้ยาย
เดี๋ยวหนูมากินอีกนะคะจะมาบ่อยๆอยากให้ไปเปิดที่กรุงเทพบ้างจะกินทุกวันเลย
ก็มีมีหลายคนชวนอยู่นะแต่ว่า ไม่ค่อยสะดวก มามาเนี่ยถ้ามาก็คือดีใจที่หนูมาทุกครั้งก็คือความดีใจ
คือหนูชอบมากเลยอ่ะ
แต่วันนี้ตกใจมากเลย
เอาจริงๆวันนี้คือตั้งใจมากินเลยอ่ะ
แนทกับ เออแนทกับเป๊กเดินไปเออใช่ไหมวะ
แล้วรถติดมาก
พอพอพอแนทเอ้าเฮ้ยมาได้ไงเนี่ยเราก็งง
ถ้า
ยอม
ตั้ง
มาพรุ่ง
ยอม
ใจมากิน
นี้ตกใจกว่านี้
ใช่ตกใจเลยถ้ามา
ตอนแรก
ตก
พรุ่งนี้
จะมากันพรุ่งนี้
จริงๆนัดกันมาพรุ่งนี้ยำปู
ตกใจ ไม่ได้เสียตังค์จะต้องเสียใจเพราะไม่ได้เสียตังค์
นะ
ไม่มี
วันนี้วันนี้ได้เสียตังค์ถึงบอกว่า
ร้องไห้กลับบ้าน เพราะว่าพี่เขาอยากกินมาก
ใช่ ยังไงถ้าแนทไม่ได้ดูในในในเพจในเพจนะหนูหนูโทรก็ได้
โอเคค่ะ
ไม่อยากให้เสียเที่ยวหรือบางทีอย่างอย่างแนทมากินเนาะครั้งแรกมากับโมนาร้านเก่าอ่ะ
ค่ะ ได้
หนูก็ยังถือว่าติดใจนะอะไรเงี้ยพอจนจนพาผู้ชายมา
อ๋อผู้ชายมา
อี ผู้ชายคนหล่อเลย เจ๊อย่าอย่าสะดุ้งสิจ้าอย่าทำสะดุ้งกับยาย
เมื่อก่อนมากับโมกับพี่กอล์ฟไงก็มาคนเดียวไง
ใช่ใช่ ก็คือ
<laughs>
เป็นเป็นดาราที่น่ารักไม่ไม่ไม่ถือตัวมาตั้งแต่ครั้งแรกเลย
ขอบคุณค่ะ
ที่หนูมาบางทีเราเราเราก็ต้องดูบางทีเราก็เกรงใจ แต่บางทีเขาเราก็ไม่แต่แต่ถึงว่ายายจะดูเหมือนเราพอจะดูออกว่าเอออันนี้ก็สไตล์นี้นะเราก็ไม่นั่นแต่ยังหนูนี่กล้าเดินมาเลยมาหาหาหลานในยายก็ยังให้หอมเลย
ค่ะ ดีใจ
เขายังให้หอมเลย
เดี๋ยวหนูมาบ่อยๆเลย
ใช่ก็ยังให้หอมเพราะว่า พื้นหนาจะเป็นคนชอบเด็กอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วนี่เขา ลีลาเยอะอยู่นะแต่เขาลีลาเยอะอยู่นะ
ลีลาเยอะเขาฟอร์มเยอะ
แต่ลาหล่อมากเขาหล่อเขาหล่อ
ร้านเปิดทุกวันปะคะ
เปิดทุกวันถ้าไม่ไปไหนถ้าติดไม่ติดธุระแต่แต่เดือนนี้จะหยุดสองวันคือสิบสี่พรุ่งนี้คือไปชิงเม้งถ้าเราไม่ไปไหนก็คือขยันตลอด
ค่ะ
มาได้เลยได้เสีย
ยอด
ไม่มีวันปิด
ตังค์อยู่แล้ว ได้มันปิดไม่มีกำหนดใช่
เมื่อก่อนแม่เขาเปิดตอนเย็นเดี๋ยวนี้เขาเปิดบ่ายโมงแล้ว
แต่บ่ายโมงแล้วเราก็เก็บเร็วหน่อย
อืม
ถ้าถ้าแต่ว่ามีมันมีกรณีที่ว่าถ้าเราอยากมากินสามทุ่มกว่า ให้โทรมาหาที่ร้านสองทุ่มกว่า
โอเค
สั่งของกันเลยได้อย่างอย่างแรกก็เหมือนหนูหนูต้องโทรมาบอก
ได้
ถ้าหนูจะมาเออจะมาถึงช้านี่โทรมาบอกเลย
ได้เลย
ป้าทำให้ช่วยได้
ค่ะ
ขอบคุณที่น่ารักมากๆเลยขอบคุณจริงๆ
ชอบมากหนูจะพาเพื่อนมากินเยอะๆเลยเนี่ยติดใจกันหมด
ดีใจดีใจ
ค่ะ
ทำจนไม่ไหวค่อย
จะพักผ่อนบ้างนะแม่นะ
เออแต่นี้เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราเราสุขภาพก็ต้องมาด้วย
เออ ค่ะ
คือวันไหนเรานอนช้าเราก็ตื่นช้าใช่
แต่ไม่ห่วงที่ สิบปีผ่านไปแม่ก็ยังเหมือนเดิม มีแต่หนูที่ดูโตขึ้นมีลูก
ได้ก็ได้เป็นได้ได้ได้ตำแหน่งคุณยายด้วยไงเห็นตั้งแต่แนทยังไม่มีครอบครัวก็มากินแต่แรกๆเลย
แม่เหมือนเดิม ใช่ จนตอนนี้ลูกเรียกว่าคุณยายแล้ว
ใช่ไหม หล่อด้วย
แม่ว่า
เออ
อิ่มมาก
ขอบคุณ น่ารักหมดเลยขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากๆเลยจ้
กินเยอะมากขอบคุณนะคะแม่เดี๋ยว
ค่
า
มากินตลอดเลย
ะ
ได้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 
นะคะขอให้แม่แบบว่า
ขอบคุณค่ะ
ขนาดเหม็นก็ยังใกล้เลย
ลูกค้าเยอะแยะ
ได้ขอบคุณค่ะ
ขายดีขายดีขอพระเจ้าอวยพรมากมาย
ใช่ต้องอย่างทำจนทำจนไม่ไหว